เอาตลกไม่รุ่นรุ่น
ให้รุ่นครับอายุเยอะแล้ว เป็นผู้ชาย ตลกครับ แต่ว่าอายุเยอะเป็นก็ดีเป็นมีประสบการณ์ในการที่จะคิดงานซอยกันเด้ เป็นผู้ชาย เป็นโคศกด้วย ผู้ใดครับ เอาเป็นโคศกความครับ แต่ว่าเฮามานี่บ่ให้เราเป็นโคศกครับบ่แน่เสียไปภาคเรื่องครับ อาจจะให้เราไปภาคเรื่องช่วงล่ำเราเล่นตลกความครับ ผู้ใดครับ
ไทยมาไทยมา
อืม
ว่าเป็นไผเดี๋ยวสิปล่อยงูแล้ว
อ่านบ่ทันแล้วรัวคัก
พอชาลี่ว่าซั่น
เออ
เห็นบ่
รัวเริ่มรัวแล้ว
พ่อใหญ่แม่ยัง
ทายมาครับทายมาครับ เป็นชายแท้
ทายทายทาย
บ่แต่งหญิงมันว่านี่
เป็นโคศกพร้อม
ใครเอ่ย
อืมบอกคนคิดบ่ถึงดอก
มีใบมีใบอีกคำหนึ่งวะมีใบอีกบ่
มันคนมันคน
ชายแท้เป็นโฆษกมี
จั่งผมรู้จักผมก็คิดบ่ถึงคือกัน
อืม
อีหลี
ถือว่าเราดังปะ
อยู่ในวงการปะ
ฮะบ่
พออยู่ในวงการมาหลายปีแล้วล่ะ
คือ
เออ
เลาก็ได้คือเลาได้อยู่แต่ว่า คนที่บ่คิดบ่ฝันว่า
สิมา
เลาคือมาจั่งซี้นะ
สิมานี้
นึกออกบ่
มาอยู่สาวน้อย
มันเป็นไปบ่ได้ที่เลาสิมานะ
ตกปากรับ
อืม
อืม
ตกปากรับคำแล้ว
เพราะว่าเลาอยู่กับวงเก่ากับเกือบยี่สิบปีอะเท่าใดสิบกว่าปีอยู่แล้วสิบกว่าปี
ว่าสิมา อ่ะ อยู่วงเก่ามายี่สิบปีอ่ะ
คนทักพ่อชาลีเต็มเลย
เออ
ชายแท้
เฒ่าแล้วครับ
เท่าแล้ว
เขาแล้วอีกแล้ว
คำใบ้มาสามคำแล้วตอนนี้
เน้นอีกเขาแล้ว
เออ
พี่น้องว่าเป็นไผคำใบ้ได้ได้เพิ่มแล้วโอ้ยบ่ได้ซอยอย่างเลยในคำใบ้
มาทีละ
พ่อชาลีเยอะจัง
เพิ่นเนี่ย
เออ
อายุประมาณเท่าไหร่ครับบอส
แม่ยายยงว่าซั่น
คำใบ
หก
แม่ยายยงสิมาหยังวะ
หกอยู่
หกกว่าบ่
หก
หกขึ้นหกขึ้นหรือหกถอย
พ่อใหญ่หลอดว่าซั่นเห็นเป็นโฆษกเนาะ
โอ้ดี
เป็นโฆษกได้เป็นตลกได้
เออจ้ะ เออ
เอาแท็กซี่
ถือว่ากลับมาในช่วงเฮาตลกเฮาเฮาขาดก็ว่าได้เนาะหรือเฮาต้องการตลกที่จะมา
มาเติม เติมเต็ม
มาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอมาเติมเต็มมาเสริมทับ
ห่วยแต่มันปังทั้งตลกทั้งเป็นเซอร์ทั้งเพลงนี่คือสิครับ
ครับ เอาเฉลยเนาะครับเนาะ
เอาปล่อยงูแล้วบ่
แอ
ดนตรีมาแม่ปล่อยงูเหรอ
แต่แต่
น
โอ้ยบอกคอเบิด
เด่น
บะคอเบิด
บักคอเมิดบ่บ่เฉลย
เดี๋ยวกินมาคอเลย
ยายยายวันบักคอเมิดบ่ปล่อยงูแล้วบัด
เพิ่นที่เขากลุ่มง่ายวะร้อยหกสิบเก้าบาทเขาได้แต่ตอนนี้เป็นต้นไปเห็นบ่
เดี๋ยวเขากลุ่มก่อนเขา
แม่น
แจกงูหาตัว
ยังเฉลย
เออ
อ่าแจกทองอีกสองเซน
ครับ
สอว่าจังได
จักรยานไฟฟ้าอีกหาคัน
เบิ่งหน้าซอหน่อย
อ่าได้เมืองรถแห่อีกสองคันสาวน้อยสอดแจ้ง อีกเวทีเสด็จแบนป้าทำมาเลยครับบ้านแพงถ้ามาว่าได้ซื้อบัตรจองตั๋วเงินใครเดิมบัญชีเดิมครับ
เออออนไลน์เอา
สำเร็จหมอลำสองคณะ
นี่เหมารถทั่วร์มาประเดี๋ยวเนี่ย
เอาเฉลยนะครับเนาะ
จะเลย
ผมคิดว่าพี่น้องอาจจะบ่เล่าถือว่าดังบ่
โอ้ยในยุค
บ่บ่
ยุค
ถาม
เก้าศูนย์ต้นต้นๆยุคเก้าศูนย์กลางๆเนี่ยโอ้ครับบ่ธรรมดา
รุ่นรุ่นใดจั่ง
ก็ถือว่าดังอยู่แม่นบ่
ครับครับว่าพ่อใดแล้ว
สิรู้จัก
แต่ว่าสิยุคโซเชียลเพิ่นผู้เฒ่าเนาะเพิ่นอาจบ่เก่งโซเชียลเดี๋ยวมานี่ผมสิหัดให้กับมือเลยล่ะ
แม่นแม่นแม่นครับแม่น
คือจั่งใหญ่หน้ายามนี่ล่ะ
ฮะ
เอ้าเพิ่นก็บ่ได้เก่งโซเชียล
บ่
เอาปล่อยงู
แม่มโอ้คือเจ็บท้องว่ะ
แหน่
โอ้ย
พ่อข่อย
บักข้อเบิดเจ็บท้องบัดนี้
มามาแต่
นี่ได้บ่
เร็วเถอะสิไปอาบน้ำ
เจ็บท้องเจ็บท้องแสงแสงแสงอยู่ไส
โอ้ยเจ็บท้อง
ผู้จัดการสิเฝ้าไปอาบน้ำดู
แสง โอ้ย
โอ้ย
ยี่สิบกว่านาทีแล้วไปนี่แม่เฉลยสิบ่ทันเฉลยตลกอยู่โอ้
เอาเอาไปเข้าห้องน้ำก่อนจั่งมาเฉลย
ข่อยหิวนอนลีลาหลาย
แล้วว่าเรารอไง
เอาความต้องการของผมครับบ่ต้องตลกหยังมาไม่ขอให้ดีกว่าเดิมผมก็ภูมิใจแล้ว และมีความเอาใจใส่ แล้วก็เป็นรูปธรรมเป็นนามธรรมให้เห็นว่า ทีมตลกเออออกงานปีนี้นะ ออกงานปีนี้อ้าวมีความเป็นสามัคคีกลมเกลียวในหมู่คณะ แล้วก็เวลาสั่งการสั่งงานให้มันเป็นทีมงานเป็นทีมเวิร์ก
เป็นที่สิว่าเฉลย
แล้วก็เออถ้าพี่น้องคนสิเบี้ยแล้วจังซี่เออหัวหน้าว่าเออเปลี่ยนซะเฮาเออ หรือมีมติร่วมกันจังซี่เปลี่ยนซะเอาก็เปลี่ยนหาแนวเรียน
อ่า
ก็โอเคเด้
อืม
ปีไก่ว่าหาแนวเรียนกันประชุมแล้วก็แล้วเลยแล้วเลยครับผู้นั่นผู้นี่แล้วก็โทษกันไปโทษกันมา
โอ้ยบ่เฉลยจักเทื่อเว้ย เฮ้ยผู้ทายก็ทาย
ไปดอนลำเพลินเฮา
บ่คอก็เบิดแล้ว
อยากยังอย่างน้อง
เจ็บท้องก็เจ็บท้องแล้วบ่เฉลยจักเทื่อเด้อ
เอาเฉลยครับ
อาๆ
พัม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 
ตาม
ทำทำท
พัมพัมพัมผมบอกกันอยู่ว่าไอ้ปล่อยไฟที่แรกเนาะ
บ่คอ นั่น
อีหลีเด้สิว่าฟัง
ไปแล้ว
ไอ้ปล่อยไฟเราก็เลยกลับขึ้นไปเข้าสังกัดท็อปไลน์
ไอ้ปานน้ำ
ปล่อยไฟ
จวด
แมน
มาแม่นบ่
เมีย
บ่ไอ้บ่แมนเราบ่ได้มา
เอาบ่โอ้ย
เอาดิ โอ้ย
บ่ทันเฉลยบ่ทันเฉลยบ่ทันเฉลย
ที่เลยเข้าใจผิด เฮ้ย
บ่ได้มาห่วย
อ่าบ่ได้มาเอาที่เว้าแล้วอิหยังบัดนี้
โอ้ไอ้ปล่อยไฟดีบ่ได้มา
แมน
โอ้
ที่เว้านี่คือบ่บ่ทันมาบ่ได้มา
ถึงติดแสดงหนังคือเก่าเล่าติดแสดงหนังครับพี่ปล่อยไฟ
อ๋อ
พอเว้ากับอ้ายตลอดว่าอ้ายสังสั่งคืออ้ายแบบยายแหลมแล้วก็เป็นอ้ายเด้อแต่เคยเว้ากันหลายปีอยู่เด้
สองสามปีขึ้นหลัง
แม่นแต่ว่าเดี๋ยวนี้
โอ้โซเชียลเราแรงโซเชียลเราแรงคือ
ถามว่าโทรหากันบ่ โทรครับกับไอ้ไฟครับ โทรหาทักหากัน เออแต่ว่าไอ้เราติดแสดงหนังครับ
ำสิบกว่านา
ส่วนคนที่มาครับ
ถ้าไทยไม่สิบกว่านาทีอีกแล้วบัด
แทมแทดำแทมแท
แทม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 
มแทมแทมแท
แทมแทม
มผู้ใดอีกเนี่ยขมอด
อืม
ขมอดนี่บ่ได้มา
เราไปจุกรถแมคโคร
ไปไปน้ำรถจก
ไปงานรถรถจก
โอ
ไปน้ำรถจก้
โลจกบ่ได้มา
แมน โดนๆกะพอกันเรื่อยอยู่
อย่างขมอดนี่นะ
คือหมด
แมน
เออแน่นอน
พอสิมาเด้ป่ะ
เอาเราไปเฮ็ดวงดนตรีได้ครับหมด
บ
วิ่ง่ว่าวแบนเด้
บ่
ล่าสุดแมนคือเสด็จแบนนี่มั้ง่
นี โอ้ก็ได้มาจากนี้
แมน
วิ่งว่าวแบนเนี่ย
พี่น้องสิเก้าพันขายบัตรก่อนโอ้ยอย่าเฝ้าขายเพิ่นฮู้จักอยู่แล้วล่ะว่าวันเปิดวง23 กันยายนนี่อย่าอย่าอย่าเฝ้าขาย
อืม ให้ฮอต ให้ครบหมื่นซะ ครบหมื่นจังเฉลย
สันเว้าเลี้ยงขายบัตรเขาเจ้าสิหนีเด้
เว้าไว้ส่ำนี้ล่ะมื้ออื่นยังมาเว้าอีก
อย่าอย่าเดี๋ยวจะเฉลยนี่แหละจะเฉลยแล้ว
เออเสียบ่ หมู่เจ้าจังซี่แล้วส่วนเว้าข่อยไปทั่ว
บ่อะไร
เพิ่นก็เลยว่าข่อยเป็นคนจังซั่นจังซี่เด้อาจารย์มวยเด้พวกที่ผมบ่สิเว้าบอกไปแล้ว
มันว่า
อาจารย์มวยเด้มาเว้า
มันว่าบอสโจเนี่ยว่าเป็นตลกซะถ้าสิตลกปานนี่
อืม
ให้มันแล้วสักที
เออมันจบซะ
ก็ใช่อย่างนั้นแหละ
ให้มันแล้ว
เอาเอาพยาการเราเล่นตลกเก่าเนาะก็เสีย
ตลกแล้วหล่อ
นั่น
ก็ใช่เลย
พยาการก็มีเด้
นั่นแล้ว
เพราะว่าเสียงอะไรก็ไม่ได้ไง เพราะว่ามาแนวตลกไง
เนี่ย ให้ตลกหมดเนี่ย
ฮะ
ได้อยู่ในบอส
ห้าอยู่ได้เนี่ยห้า
ตลกหน้าหล่อไง
อ้าวซัว
ตลกหน้าหล่อ
ซัว ซัวคือว่าเรา
อ่าลองมากันลองเสียงยายหนาย่านมากันนะ
เคยกันซ้อมเราอยู่เด้แล้ว
ยายหนาย่านไหม
ซ้อมมาอะไรเนี่ยเออว่ามาเด้อ
ชอบไปอยู่ติ
โอ้แม่นหมายถึงว่า
เออ
แล้วมาเป็นตลกแบบคือนักทำให้ขำไงหมาย
อ่า เพราะ
เออเหมือนบอลเชิญยิ้มสิวะ
ถึงว่า
อ่า
แสดงว่าเออ
ตลกหน้าหล่อไง
อืม
ติดสนีแหละติดสนีแล้วเลิกเพื่อนมาแล้วบัดนี้มาแล้วมาแล้วว่า
คือแล้วบัดนี้คือ
เนี่ย
ว่าตลกหน้ารอมาแล้ว
เฮ้ยป้าป๋าหล่อไหม
สิมาหัวเราะพอดิบัดนี้
พูดป้าป๋าหล่อไหม
อืม
เอาดีๆ พูดเสียงดังๆเร็วๆ
โอ้ยเนาะ
พูดดังๆ แล้วยังไงเท่ไหม
หอดเก้าพันบ่เอา
เอาเก้าพัน
ปลุกกันขึ้นมาดูผู้นอนกับผู้นอนอยู่กับผัวอยู่กับปลุกผัวกันมาผู้นอนอยู่กับเมียปลุกผัวกันเมียกันมาเมืองอีกเคียงหนึงโอ้ยแบตสิเบิดดอก
ว่าจะเป็นหนุ่มโจบอนี่
ซูเปอร์เงา
ปีนี้หนุ่มโจแสดงเองเนาะ
ซูเปอร์เงา
ซุปเปอร์เน่าถามว่าเราอยากมาเราก็อยากมา แต่ว่าด้วยอายุวันนะสุขภละคือกันกับพ่อแหลมล่ะ
อ่า อ่า เอา
เกิดก่อนพ่อแหลมอีกเนาะพ่ออีซุปเปอร์เน่าไหม
ปา ดโถ
แล้วเราต้องแข็งแรงกว่าพ่อแหลมหมดดิ
เนี่ยแค่นี้
แล้วคนผู้ใหญ่
เออโอ้อีอาโอ
คนผู้สูง คนผู้ใหญ่
อ่าพอ
เอนอพี่น้องนอโอ
นั่นเสียงคือได้ป่ะเนี่ย
้นอ
เออ
เอาได้มาเบิดได้ป่ะเนี่ย
เห็นไหม
เออ
เอาแล้วซะ
นอโอ้ยนอโอ้ย
เฉลยซะ
เออโอเออา
แหลมแหลมเจ้าไปไหนนอโอ้ย
เฉลยพี่น้องโลด
โอ้ย โอ้
อันร้อง
จะคล้อง
ยนอ
เพลงกันนะร้องเพลงอันอันอันนั้นนะ
กันนะ
น้องเอ้ยมาปลอกมาก
เนี่ย
กระทิน
อาจารย์
เอา
เออ
รับเงินเดือนอีก
ไปกินกับปลนเห็ดฟาง
โอเค
นั่น
นอไม่เจ้านั่นบ่
เอา
แมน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 นี่แหละนี่แหละ
ปล่อยไปดีป่ะ
คนทั้งคนถักไล่มาบ่น่ะซุปเปอร์เหย้าพอนะ
คน เออ
บ่แม่น
กันเล่าละ
บ่หมายถึงว่าสิ
ลีลาโดนหลายนุ่มโจ
สิเออ
เราเล่นเองซะ
กัน
เรา
เอา
ยังวะ
ได้หมดทุกคนแล้ว
คนสีดาเพราะอะไรเพราะอะไรคนสีดา คนที่จะมาสมัครกับสาวน้อยเพชรแพงครับ คือใครครับ
แทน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 แท
แทนแท นแทนแท นแทนแทนแทนลำเพลินมาเฉลย
น
เร็ว พูด
ก็เมิดก็เมิด
บักคอติดข้อย
ผมว่าซื้อนี่พี่น้องก็อย่างนี้ในในวงการเลย
อีกแล้วบัด
เอาครับพี่น้องครับเฉลยเนาะเดี๋ยวพ่อเฉลยแล้วพี่น้องอย่าเฝ้าจากกันไปเด้
อ่า
อย่าเฝ้าจากกันไปเด้ผมจะฟังอธิบายเนี่ย
เพราะอีหยัง
ครับนี่ครับ
แทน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 โอ้ยเบอร์
มันก็เป็นเบอร์เบอร์ป่ะ
บ่เห็น โอ้
เอา
มันต้องแจโฟกัสบ่เรื่องเลย
ย ก็เป็นใจเลยกล้องไหม
มันระวัง
ว่าได้ฟังอีกแล้วว่าได้อีกแล้ว
บ่เห็นบ่เห็นโอ้ยบ่เป็นใจเลยเว้ยมันเบอร์หยังตอนนี้ นั่นเห็นบ่เบอร์
ศูนย์อะไรคนก็สิวันหมื่น
ฮะ
อีกสิบกว่าคนคนสิวันหมื่นเหรอ
ก็สิ ก็สิหนีก่อนเนี่ยเดี๋ยวนี้
เอา แช่แน่แช่แน่
ก็สิหนีก่อนแล้วว่าถึงถึงดอกเมื่อน
แช่อีกน้อย
ได้ละนั่นนี่
มาแล้วมาแล้ว
นี่ครับนี่เอา
แมวล่ามาแล้ว
นี่ครับนี่เอานี่นี่เอาเนี่ย
ไปล่ะไปล่ะไปล่ะ
ได้ละโอ้ยมันคือเบอร์ตัวโอ้ย
โอ้ยไปล่ะ ไปยังเบิ่งบ่ออกอยู่เด้นี่
อะไรวะ
มาลุ้นน้ำกัน
เก้าพันแล้วเห็นบ่
มาลุ้นน้ำกันลุ้นน้ำกันไปล่ะ
ซื้อบัตรบางคนเก้าพันนี่ครับ
ไปล่ะ
นี่ครับนี่คือผู้นี้ครับนี่นี่จังไดปะ
ไปล่ะเบิ่งตัวลกไหมครับ ตัวลกไหมตัวลกไหมพี่น้องเบิ่งน้ำกันนี่กับว่าท่านเบิ่งอยู่ได้เดี๋ยวนี้ว่าเป็นไผ
โอ้นี่โอ้ยไม่ต้องยับเออนี่คือพอหลอดเห็นบ่ครับนี่
ตลอด
ว้าย
เฮ้ยคือเป็น
นี่พอหลอดแล้วทักมา สวัสดีครับบอสผมพอหลอดเด้อคืออยากมาสังกัดน้ำแทนอนี่ เนี่ยนี่
อ่าเจอแล้ว
ผู้ใดหูจักพอหลอดเนี่ยครับ พิมพ์เข้ามารู้มาเนี่ยครับ เดี๋ยวมาเสียบผมอธิบายให้พี่น้องเก้าพันคน พอหลอดนี่ก็ซ้ำครูบาอาจารย์ในวงการผู้หนึ่งเนาะที่เพิ่นมีความสามารถ
อ่าเพิ่นเพิ่นฮู้ยักหลายอยู่เด่น
หลากหลาย คือเพิ่นทักมาเพิ่นว่า ผมเลยมาเลยขอความเก่าผมไม่ได้ตอบเพิ่นได้บ่ได้แต่เราเคยมาทักมาหาผมเมื่อโอ้ช่วงโควิดต้นโควิดแล้วแล้วปีหนึ่งพอดี
ช่วงช่วงบ่มีงานเนาะ
แม่นะครับ
ช่วงเขาปิดเปิดมันบ่มีการแสดง
ผมพอหลอด ผมอยากมาสังกัดน้ำใจผมเลยครับพอเป็นยังไงเนาะเว้าวจบปุ๊บเล่าเล่นตลกเป็นในพี่น้องครับ